สวัสดีครับ อยู่ผม SWD ในรายการ s w d a Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นถัง IS-3 กันนะครับ โดยที่ผมมีอุปกรณ์พิเศษก็มีช่วยเล็งโหลดเร็วแล้วก็พัดลมนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้คนขับเก่งขึ้นเล็กน้อย แต่ก็มีผลนะครับ อุปกรณ์แพงมาก เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้ดูการอัปเกรดของผมก่อนนะครับ ผมจะอัพแทบทุกอย่างปืนให้เป็นปืน top นะครับ แต่ว่าจะไม่อัพวิทยุกับตีนตะขาบว่าจะอัพไป IS-8 เลยขี้เกียจอัพเสียเวลานะ เพราะว่าผมว่าแค่นี้ก็โอเค พอเล่นไหวแล้วล่ะ ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้ แล้วก็รอ S8 กันต่อ ไม่รู้ว่าคลิปไหนเนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมแล้วกันครับ เราต้องไปดูศักยภาพรถถังกันก่อน โอเค นี่คือหน้าตารถถัง IS-3 นะครับ สภาพแบบ top สุดๆ ตอนนี้ ดูที่ตัวปืนก่อนนะครับ damage 390 ต่อนัดนะครับ อัตรา reload ประมาณ 12 วินาทีโดยประมาณ เจาะเกราะ 225 ถือว่าเป็นปืนที่โหดใช้ได้นะครับ ถ้าเราอัปเกรดป้อมปืนเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มเลือดมาอีก 50 หน่วยกับระยะการมองเห็นที่เพิ่มขึ้น โดยตัวเกราะของรถ IS เนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 110 เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีความลาดเอียงสูง ตัวหน้ารถเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปเหมือนกับลูกหอกปลายแหลมนะทำให้ตัวรถเนี่ยเห็นไหม มีความลาดเอียงแล้วทำให้กระสุนแฉลบได้ง่าย แต่ว่าตัวเกราะด้วยความที่มันบาง ดังนั้น สามารถยิงเจาะเกราะได้ถ้าเกิดคนที่รู้เทคนิค ส่วนตัวป้อมปืนเนี่ย ค่อนข้างที่ยิงเจาะได้ยากมาก ยกเว้นบริเวณด้านบน ถ้าเกิดคนเล็งแม่นๆเนี่ยจะยิงเข้าป้อมด้านบน แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยครับ ถ้าไม่แม่นจริงยิงยาก ส่วนด้านข้างนี่ยิงไม่เข้าแน่นอน เพราะมันไม่โดนเนื้อรถเลย เป็นแค่ส่วนประกอบ แต่ ตรงบริเวณรถถัง IS เนี่ยด้านหน้าสุดเนี่ยด้วยความที่เกราะมันบาง ถ้าคนรู้หลักเนี่ยยิงไอ้ตรงที่เป็นรูปตีนตะขาบสี่เหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยครับ มันสามารถยิงเจาะเข้าได้แบบเนียนๆเลย แต่ถ้าเกิดเราไปจอดรถทำมุมไม่ดีตามตึกเนี่ยพยายามสร้างเกราะเนี่ยศัตรูอาจยิงเจาะเข้ามาได้ ถ้าเกิดเราไม่รู้หลัก แล้วก็จุดอ่อนใหญ่ก็คือบริเวณหน้ารถนะครับ ตามสูตรรถ IS ก็คือ จะมีช่องมองคนขับใช่ไหมทำให้ถูกเล็งได้ง่าย IS-8 ก็จะมีเหมือนกับ IS-3 เป๊ะเลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่คือโฉมหน้าของ IS-8 นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ IS-3 ทุกอย่างเลย แต่ว่าเกราะจะหนาขึ้นปืนโหดมากเท่เหลือเกิน แต่เหมือนเดิมครับจุดอ่อนตรงช่องหน้ารถที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหม บางมากจุดนี้ ถ้าเกิดคนรู้หลักยิงเข้าแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยแล้วกัน แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เราต้องทำการบุกฐานฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับ ภายในเวลาที่กำหนดไว้ ถ้าเกิดบุกไม่ได้เราก็จะฝ่ายแพ้ แล้วก็ถ้าเกิดเราฆ่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ครบตามเวลาเราก็จะแพ้เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องเป็นฝ่ายบุกครับ ฉากนี้พัสอย่างเดียวดันให้แหลกให้ฝ่ายตรงข้ามแหลกไปข้างหนึ่งครับ เราขับมากับ IS เอ้ย IS ว่า <laughs> ไม่ผิด Tiger 2 Tiger 2 ผมไม่ได้เล่นนะ ผมเล่นไปทาง VK แทน จะเอาเมาส์ ทุกวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย ปล่อยมานานละ มาเล่น IS แทน IS ก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกันนะ ไปเล่นรถถังเบาแทนอีก หลายชาติตอนนี้ครับหลายชาติ ชอบมากรถถังเบาอเมริกา โอเค ตอนนี้เหมือนกับว่า T150 ใน map เนี่ย ทางด้านซ้ายเนี่ย มันจะขึ้นไปก่อนเราละ ไปกับ ARL44 ของฝรั่งเศสนะครับ Hellcat 1 คันก็พยายามดันขึ้นไปสูงมาก โดยที่รถ support หลังยังมาไม่ทันเลยนะ รถ top ของทีมอย่าง IS-3 กับ Tiger 2 ยังไปไม่ถึงเลย เพราะว่า ตอนนี้ผมยังอยู่หลังอยู่เลยตอนเนี้ย เราต้องรีบตามไปช่วยแนวหน้าให้ทันนะไม่งั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาดันมาดีกว่าเนี่ยเพื่อนเราตายหมดแล้วเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โอเค ฝ่ายตรงข้ามเผยไต่มา1คันเป็น IS-3 รถท็อปนะครับโอเคตอนนี้ถูกเจอแล้ว เหมือนกับว่าโอ้โห ฝ่ายเราดันครับ T150 ดันลึกมากตอนนี้ Hellcat ก็ช่วยดันตามไปละ อีกฝ่ายมีเชอร์ชิลจอดอยู่บนเนินด้วยนะครับตอนนี้โอ้ ARL ก็ดันแล้วครับเดี๋ยวผมต้องรีบลงไปเลยไม่จอดละเพราะว่าไม่งั้นไม่มีใครยิง IS เข้าครับบางทีคันอื่นอาจจะยิงกันไม่เข้ายิงไม่โดนด้วย <laughs> นะยิงกันไม่ค่อยโดนเลยครับ โอเค ซิกเซนดังแล้วครับตายซะครับโอ้โหเหลือเลือด 1% โอ้ไม่ได้ฆ่าเลยครับ ตะกี้นี้เหลือเลือดแค่ 1% ผมยิงไป ยังไงมันก็หันข้างมาแล้วครับ IS-3 ไฟตรงข้ามถือว่าประมาทนะครับที่ขับรถลงมันกลางดงแบบเนี้ยมันเป็นการเล่นที่ผิดพลาดมาก ควรจะอยู่ข้างบนเชอร์ชิลครับ เลือดน้อยมากบ๊ายบายตายซะปึ้งเก็บครับ1คัน เลือดแค่22ครับ ตายแน่นอนยังไงผมก็ทำ damage ได้ถึง390 damage เลยนะจริงๆนู่นๆตรงนั้นมีรถ1คันจอดอยู่ครับทางด้านซ้ายมือตรงเนินด้านล่างยังมี1คันเมื่อกี้ยิงมาลูกฉลับหมดเลยนะครับถ้าที่ผมดู IS 1คัน ไม่เข้าครับฉลับ อีกนัดหนึ่งก็ไม่เข้าเหมือนกันฉลับ ต้องพยายามทำตัวเกาะให้ลาดเอียงโยกไปซ้ายขวาซ้ายขวานะมันจะยิงไม่เข้า IS 6อยู่ข้างบน1คันด้วยครับ ตอนนี้น่ากลัวที่สุดคือ IS 6นะครับ IS ธรรมดาผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวหยุดเกมกันแป๊บหนึ่งตะกี้นี้ที่กระสุนยิงมาหาเรานะครับตัวเกาะผมมันลาดเอียงแบบนี้ใช่ไหมโอกาสที่ศัตรูยิงมามันเป็นความโชคดีทำให้กระสุนมันฉลับออกข้างออกหมดเลยทำให้ไม่โดนแต่ว่ามันจะมีกระสุนส่วนหนึ่งที่ไปโดนช่วงของตีนตะขาบที่เป็นสีฟ้าเลยทำให้เลือดไม่ลดโอเคเดี๋ยวผมจะรีบพัสดันลงไปทางแนวด้านล่างโอ้นั่นไง1นัดละ IS 6ยิงมาครับ ลงไปทางหลุมด้านล่างนี่ก่อนเพื่อตีอ้อมตีโอบให้ฝ่ายตรงข้าม ทับด้านข้างแตกเดี๋ยวเพื่อเราจะได้บุกได้ง่ายขึ้นตรงนี้มีแค่หน้าเป็นรถเยอรมันครับรุ่น H ตายซะ ไม่ยากครับคันนี้ปุ้ง ชิวๆเลย โอเค ARL ตามมาเก็บนะครับเรียบร้อย โอ้ศึกนี้ปะทะ IS 6ครับ วัดกันเลยดีกว่า 1-1 จังหวะนี้ เหมือนกับโอ้งเรียบร้อยครับ IS 6ป้อมปืนพังครับหมุนป้อมปืนไม่ได้ รอซ่อมครับ เราเองก็ตีนตะขาบหักนะตีนตะขาบขาดเพราะว่ามันขับชนนะเอาเหมือนซ่อมแล้วโอ้ฝ่ายนู้นยิงกลับมา1นัด เดี๋ยว ปึ๊บ ยิง ลูกยังโหลดไม่เสร็จเลยเหรอ มันโยกไปโยกมาครับ ฉลับครับ กระสุนตะกี้ฉลับ เป็นการวัดการยิงกันเลยนะวันนี้ ใครยิงแม่นกว่าจะได้เลือด นัดสุดท้ายเพื่อชัยชนะมันพยายามดันรถผมลงเนินนั่นน่ะ เฮ้ยผมยิงไม่โดนเรียบร้อย ผมจะยิงไปตรงบริเวณป้อมปืนของ IS ด้านขวานะครับ มันจะมีจุดอ่อนอยู่ ถึงจะเกาะจะหนาแค่ไหน IS-6 แต่ว่ามีจุดอ่อนที่บริเวณป้อมปืนด้านขวาจะบางมาก ไทเกอร์ลงมาสู้กับไทเกอร์2ฝ่ายเรานะครับ ไม่เป็นไร ไทเกอร์2รุ่นเดียวกัน สู้กันไปเองแล้วกัน ผมจะไม่ยุ่ง ผมจะไปเอา SPG ก่อน ตรงนู้นมีหน้าเป็น SU 100Y 1คันนะครับ พยายามหนี โอเคนัดที่2ครับ เมื่อกี้ยิงไป1นัดละ ยิงไป2นัดก็ตายพอดี ตรงนู้นมี TD เอ้ย SPG เลือดแค่300 damage นะครับ สบายๆ ตายซะ ปรับ โอเค เก็บไป4คันแล้ว ต่อไปเป็นตาย S IS เลือดเหลือแค่ 25% หน้าประมาณ300 ผมเจาะผมยิงได้ประมาณ300 damage ไม่รอดแน่นอนครับ IS เหมือนจะพะวงด้านบนเลยหันไปยิงด้านบนก่อนนะครับ เปิดข้างให้ผมแบบนี้ bye bye ครับ ตาย โอเค หมดแล้วนี่ เหลือไทเกอร์2คันเดียว ตรงนี้ก็ปิดเกมไปแล้วกัน เหมือนกับไทเกอร์ฝ่ายเราไม่กล้าเข้าไปยุ่งเหมือนกันไทเกอร์2ฝ่ายเรา เหมือนกลัวๆเพราะเลือดน้อย กลัวตาย เดี๋ยวผมเก็บเอง คันที่6ของแมตช์นี้ bye bye นะครับ ปุ้ง เรียบร้อย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับการเล่น IS-3 ครั้งนี้ฆ่าไป6คัน จบแมตช์ได้เหรียญตาระดับ1นะครับ กับการฆ่าไปถึง6คัน ได้เงิน 45,000 แล้วก็ EXP 1,600 นะครับ โชคร้ายหน่อยช่วงนี้คูณ5หมดแล้วเสียดาย ถือว่าใช้ได้นะครับ เก็บไป6คันนะครับเล่น IS ครั้งนี้ ก็เรื่อยเปื่อยครับ ส่วนใหญ่ผมก็เล่นไปเรื่อย แล้วก็ค่าเสียหายความเสียหายได้ทำได้ประมาณ 2,000 กว่า damage เลย 2,600 ถือว่าใช้ได้สุดยอดเลย ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ เรื่อยๆงั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ สวัสดี Channel ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเจอกันใหม่ part หน้านะ ขอตัวลาไปก่อนละไปนะ บิลิบิลิ